ยิง ad ไปแล้วไม่มีคนทัก ยิง ad ไปแล้วค่า ad แพง โพสต์ไปก็ไม่มีใครสนใจโพสต์เรา ถ้าคุณเจอปัญหาแบบนี้อยู่นะครับ คุณต้องดูคลิปนี้เลยครับ ใช่ครับ อย่างที่โค้ชบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับว่า 90% ของคนที่เข้ามาปรึกษาโค้ชบีที่ขายของออนไลน์แล้วขายไม่ดีนะครับ เชื่อไหมครับว่ามันเกิดจากปัญหาการทำคอนเทนต์ห่วยนั่นเองครับ จริงๆครับ เพราะว่าคนหลายคนนะครับพอเข้ามาขายของออนไลน์นะครับ ก็คิดแต่จะโพสต์ขายของแต่เพียงอย่างเดียว โดยละเลยสิ่งที่เป็นแก่นหรือเป็นสาระสำคัญของการขายของออนไลน์ไปอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือการทำคอนเทนต์ครับ และมัวแต่ไปผลิตคอนเทนต์ขายอย่างเดียว จะไปโพสต์ขายอย่างเดียว แล้วก็เอาคอนเทนต์โพสต์ขายนี่แหละครับไปใช้ในการยิง ad ผลที่ได้คือค่า ad ก็แพง ยิงไปก็ไม่มีคนทักจ่ายเงินให้ Facebook ฟรีๆทุกวันเหมือนคุณเผาเงินทิ้ง ดังนั้นนะครับ คุณต้องกลับมาแก้ไขปัญหาให้ถูกจุดครับว่าทำไมคนถึงไม่สนใจโพสต์ขายของคุณทำไมคุณถึงเอาโพสต์อันเนี้ยไปยิง ad แล้วมันไม่ปังสักที แล้วก็ไปหลงเข้าใจผิดอยู่นั่นแหละครับว่ามันเป็นเพราะยิง ad ไม่ตรงกลุ่มเป้าหมาย มัวแต่ไปเสาะแสวงหาเทคนิคการยิง ad ต่างๆ นานา take คอร์สออนไลน์เพื่อจะแก้ไขปัญหาให้ยิง ad ตรงจุด โดยที่ไม่เคยคิดหรือไม่เคยปรับคอนเทนต์เลยครับ คนที่เข้ามาปรึกษาโค้ชบีนะครับมาบ่นเรื่องนี้ให้ฟังครับพอโค้ชบีขอดูโพสต์ที่ใช้ในการยิง ad หน่อยโค้ชบีรู้ทันทีเลยครับว่าคอนเทนต์ห่วยๆเอาไปยิง ad ยังไงก็ไม่ปังครับในทางกลับกันถ้าคอนเทนต์คุณดีนะครับคุณแทบจะไม่ต้องเสียเงินยิง ad เลยครับหรือคุณเสียเงินยิง ad ก็ถูกมากๆครับเรียกว่าค่า ad ต่อการทักเนี่ยต่ำมากก็สามารถขายของได้เป็นหลายร้อยหลายพันบ้านต่อวัน อันนี้โค้ชบีไม่ได้พูดเกินจริงเลยนะครับปัญหาคืออยู่ที่คอนเทนต์ครับประเด็นก็คือว่าพวกเราหลายๆคนครับไม่มีไอเดียในการทำคอนเทนต์ไม่รู้แนวทางในการทำคอนเทนต์ว่าคอนเทนต์ดีๆเขาทำกันยังไง วันนี้โค้ชบีมีข่าวดีมาบอกครับว่าตอนนี้โค้ชบีกำลังจะเปิดคอร์สสอนให้คุณทำคอนเทนต์ได้ด้วยตัวคุณเองเป็นแล้วครับและเป็นคอนเทนต์ที่คุณเนี่ยสามารถสร้างง่ายๆด้วยตัวคุณเอง สั้นกระชับได้ใจความเข้าถึงกระแทกความรู้สึกกลุ่มลูกค้าคุณโดยตรงเลยครับโค้ชบีอาจจะยกตัวอย่างเอาไว้อย่างนี้นะครับว่าถ้าคอนเทนต์คุณดีจริงนะครับคุณไม่ต้องเสียตังค์ยิง ad อย่างคลิป2คลิปดังต่อไปนี้ครับ คุณเห็นใช่ไหมล่ะครับว่าคลิปสั้นๆ2คลิปนี้ครับคลิปหนึ่งเป็นคลิปกะเพราหมูกรอบไข่ดาวและอีกคลิปหนึ่งเป็นคลิปยำมาม่าครับคุณเห็นไหมครับว่าคลิปสั้นๆ2คลิปนี้ไม่ได้พูดขายแม้แต่คำเดียวเลยครับแต่สามารถสร้างการเข้าถึงได้ระดับ4ล้านวิวครับและในคลิปยำมาม่านะครับภายใน24ชั่วโมงมีคนเข้าชมถึง3ล้านวิวครับโดยที่เขาไม่ต้องยิง ad เลยในทางกลับกันนะครับถ้าคุณทำโพสต์ขึ้นมาโพสต์หนึ่งแต่คอนเทนต์คุณไม่ดีนะครับคุณอัดเงินยิง ad เท่าไหร่คุณก็ไม่สามารถสร้างยอดวิวได้หลักล้านล้านวิวภายใน 24 ชั่วโมง ดังนั้นคุณจงกลับมาโฟกัสให้ถูกจุดครับว่าถ้าเกิดคอนเทนต์คุณดี ข้อที่1นะครับคุณไม่จำเป็นต้องเสียเงินยิง ad เลย ก็มีแต่คนทักมาขอซื้อคุณรัวๆแม้ว่าสินค้าคุณจะสุดแสนธรรมดา หรือเหมือนเหมือนกันกับร้านอื่นก็ตาม แต่คอนเทนต์นี่แหละครับมันจะเป็นตัวนำลูกค้าเข้ามายังเพจคุณเอง ไม่ว่าจะเป็นยำมาม่าหรือกะเพราหมูกรอบไข่ดาวที่คุณต่างเจอในชีวิตประจำวันก็สามารถสร้างยอดขายแบบรัวๆให้คุณได้ครับและข้อที่2นะครับถ้าคอนเทนต์คุณดีจริงนะครับถ้าคุณอยากเอาคอนเทนต์ที่ดีๆของคุณไปยิง ad คุณเชื่อไหมครับว่าคุณแทบไม่ต้องใส่ความสนใจหรือไม่ต้องใส่กลุ่มเป้าหมายใดๆคอนเทนต์ที่ดีๆของคุณอันนี้มันจะมุ่งตรงไปหากลุ่มลูกค้าที่คุณต้องการเองครับและคนเหล่านั้นก็จะกลับมาทักเพื่อขอซื้อกับคุณครับตัวอย่างคอนเทนต์ดีๆมือใหม่เขาทำคอนเทนต์กันยังไงเริ่มต้นตั้งแต่มือใหม่จากศูนย์เลยนะครับคุณไม่จำเป็นต้องมีความรู้มาก่อนคุณก็สามารถเริ่มต้นเรียนได้หรือคุณเคยยิง ad ไปสักพักแล้วเจอปัญหาค่า ad แพงนะครับโค้ชบีแนะนำให้คุณมาแก้ไขปัญหาที่ตัวคอนเทนต์จะทำให้ค่า ad คุณถูกลงมากๆกำไรต่อหน่วยต่อชิ้นต่อการขายคุณจะเพิ่มขึ้นอย่างเท่าทวีคูณจนในบางครั้งคุณไม่จำเป็นต้องยิง ad เลยก็ได้โค้ชบีได้ทดสอบทดลองพิสูจน์มาแล้วที่หน้าเพจโค้ชบีเองแหละครับว่าคอนเทนต์ขายแบบไม่ขายแบบไหนมันถึงจะปังและคุณเชื่อไหมล่ะครับว่าคุณสามารถสร้างผู้ติดตามได้หลักหมื่นภายในระยะเวลา 1 เดือนโดยคุณไม่จำเป็นต้องยิง ad เพื่อให้คนมากดติดตามเพจคุณเลยเนื้อหาเหล่านี้นะครับโค้ชบีเอามาสอนในคอร์สสอนทำคอนเทนต์ให้คุณหมดแล้วครับปัญหาที่คุณเจออยู่ในปัจจุบันไม่ว่าจะเป็นค่า ad แพงยิง ad ไปแล้วไม่มีคนทักหรือมีคนทักมาแล้วพอเราตอบไปแล้วก็เงียบพอเราบอกราคาไปแล้วก็เงียบปิดการขายไม่ได้เหล่านี้มันจะถูกแก้ไขได้ด้วยการที่คุณทำคอนเทนต์ที่ดีการที่คุณทำคอนเทนต์แล้วดึงดูดสายตาคนกระชากอารมณ์ความรู้สึกคนหรือที่เราเรียกว่าคอนเทนต์ป้ายยานั่นเองครับคุณต้องหยุดเลยนะครับกับการทำคอนเทนต์โพสต์ขายตรงๆมีโปรซื้ออันนี้แถมอันนี้ลดราคาตอนนี้ลดราคาเท่านั้นเท่านี้อะไรแบบนี้แหละครับมันเป็นสิ่งที่ล้าสมัยแล้วในการทำออนไลน์ยุคปัจจุบันคอร์สนี้นะครับเป็นคอร์สที่ 6 ของโค้ชบีแล้วนะครับและโค้ชบีรับประกันด้วยจำนวนลูกศิษย์ที่เคยเรียนกับโค้ชบีมาแล้วเนี่ยกว่า 5,000 คนนะครับรับประกันว่าจะแก้ไขปัญหาการขายของออนไลน์ไม่ดีให้คุณได้อย่างตรงจุดที่สุดเท่าที่เคยมีมาครับคอร์สนี้เป็นคอร์สเรียนออนไลน์นะครับซึ่งโค้ชบีจะเปิดคอร์สที่ 6 นี้นะครับชื่อคอร์สว่าทำคอนเทนต์ออนไลน์ยังไงให้อินบ็อกซ์แตกแชทกระจายขายไม่ทันครับซึ่งจะเป็นคอร์สออนไลน์จะเริ่มเรียนในวันที่ 6 มิถุนายนนี้นะครับถ้าใครไม่ว่างก็สามารถมาเรียนย้อนหลังได้ตลอดเวลานะครับจะเรียนกันใน Facebook กลุ่มปิดเรียนกันผ่านหน้าจอมือถือมีมือถือเครื่องเดียวคุณสามารถเรียนคอร์สสอนทำคอนเทนต์ให้ปังได้กับโค้ชบีได้ด้วยมือถือเครื่องเดียวครับและตอนนี้นะครับมีราคาพิเศษสำหรับคนที่ลง Early Bird หรือลงจองคอร์สเอาไว้ก่อนที่คอร์สจะเริ่มจริงนะครับจากราคาปกติ 4,990 บาทแต่ถ้าเกิดใครลง Early Bird เอาไว้ก่อนราคาจะเหลือเพียง 1,990 บาท ถ้าคุณสนใจคอร์สทำคอนเทนต์ของโค้ชบีนะครับ รีบทักเข้ามาหาแอดมินเพื่อจองสิทธิ์ Early Bird ด่วนเลยนะครับ เพราะรับสิทธิ์ Early Bird ในจำนวนจำกัดนะครับ และคอร์สนี้จะตอบโจทย์การขายของออนไลน์ของคุณได้อย่างแน่นอนครับ ข้อดีของคอร์สออนไลน์ของโค้ชบีนะครับ คือเป็นคอร์สที่ไม่มีหมดอายุนะครับ สมัครครั้งเดียวอยู่ในกลุ่มเรียนได้ตลอดชีพนะครับ สามารถเรียนทบทวนเรียนซ้ำได้ตลอดเวลาครับ บริหารจัดการเวลาเรียนเองของคุณได้เลย คุณสะดวกตอนเช้า คุณก็เรียนตอนเช้า คุณสะดวกเรียนก่อนนอน คุณก็เรียนก่อนนอน และถ้าคุณมีคำถาม คุณสามารถทักหาแอดมินของโค้ชที่ standby เอาไว้ตอบคุณได้ตลอดเวลาเลยครับ และแน่นอนครับว่าถ้าเป็นคำถามง่ายๆนะครับแอดมินจะตอบให้ครับ แต่ถ้าเป็นคำถามยากๆโค้ชบีจะเป็นคนตอบด้วยตัวเองครับ อย่าให้โอกาสดีๆแบบนี้หลุดลอยไปนะครับ รีบตัดสินใจเลยนะครับ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์